ขอเจริญพร บรรยายธรรมกับเจ้าหน้าที่ผู้บริหารของบริษัทเอฟโก้ โรงงานเยื่อกระดาษจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งพอพูดถึงโรงงาน หลายๆคนก็มักจะมองไปว่ามักจะมีผลกระทบกับชุมชนในเรื่องของมลภาวะ แต่พอมาได้สัมผัสกับโรงงานนี้ และอีกหลายๆโรงงานเลยท่านทั้งหลาย ที่หลายโรงงานเนี่ยใส่ใจเรื่องของธรรมชาติเป็นอย่างมากๆทีเดียว คือพยายามที่จะคลีนทุกขั้นตอนที่จะไม่ให้เป็นมลภาวะคืนกลับไปสู่โลกมากนัก ซึ่งก็ถือว่ามีอุดมคติมีพันธกิจที่ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ผู้บริหารใส่ใจกันจริงจัง ก็จึงต้องบอกว่าแน่นอนเมื่อมีโรงงานก็ต้องมีมลภาวะกลับไปบ้าง แต่ของใครจะมากกว่าของใครเท่านั้น ก็จึงให้กำลังใจกับทุกๆบริษัททุกโรงงาน วันนี้ในเครือ เคทิสนะหลายๆรูปแบบของธุรกิจกลุ่มโรงงาน ที่บรรยายธรรมฟังธรรมร่วมกันวันนี้ ก็จึงขออนุโมทนาผ่านไปกับอีกหลายๆโรงงานที่มีอุดมคติในทางที่ดีเพื่อโรงงานจะได้สร้างคนและสร้างชาติ ขอเจริญพร